ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยเนาะ งวดประจำวันเสาร์เนาะ เสาร์ที่ 5 นะครับ เมษายน 68 เนาะ งวดวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ศุกร์ที่ 4 เมษายนนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ชุด 2 ตัวเนาะ ก็มาอยู่ 2 คู่เนาะ 2 คู่ 1 หน่วยนะครับ ก็จะมีหน่วยเฉพาะกิจนะครับ หน่วยเฉพาะกิจมาบน 19 แล้วก็มาล่าง 56 นะครับ ส่วนตัวเลขที่มีในตารางเนาะ แต่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางนี่ก็มาหน่วยที่เหลือเนาะ ก็คือ 3 คู่เนาะ ก็จะมีหน่วยพิเศษที่มาล่าง 40 นะครับ แล้วก็หน่วยปกติมาบน 09 นะครับ แล้วก็ VIP เนาะ มาล่าง 92 นะครับ แล้วก็หลักร้อยนะครับ ที่ลุงให้ไปก็มา 1 ตัวเนาะ แต่มา 2 หน่วยเนาะ ก็จะมีหน่วยพิเศษกับปกตินะครับ ก็คือมา 4 นะครับ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนาะ ก็อาจจะโชคดีกันเนาะ ได้หลายคู่เลยนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 5 เมษายน 68 เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 5 เมษายน 68 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนาะ แถวที่ 1 นะครับ ได้ 0 นะครับ แถวที่ 2 ได้ 7 แถวที่ 3 ได้ 5 เนาะ แล้วก็แถวที่ 4 ได้ 2 นะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์มาบวกลบ 1 นะครับ เพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ 0 นะครับ 0 แล้วก็ 1 เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น 9 7 7 แล้วก็ 8 เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น 6 5 5 แล้วก็ 6 นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น 4 แล้วก็แถวที่ 4 2 แล้วก็ 3 นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น 1 เนาะ ก็ได้มาครบทั้ง 12 ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด็ดเลขรองนะครับ ซึ่งเลขเด็ดเลขรองนะครับ ลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางนะครับ ที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่ 5 เมษายน 68 นะครับ ลุงตั่นให้เด่น 6 นะครับ รอง 8 เนาะ พี่น้อง FC ชอบ 6 ชอบ 6 รูด 6 ชอบ 8 รูด 8 นะครับ ทีนี้มาดูชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ ลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์เนาะ จับคู่วางเป็นชุด 2 ตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ โดยจะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ เริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับ ก็คือ 08 เนาะ 08 16 นะครับ 17 25 43 48 56 60 68 69 นะครับ ก็ได้มาครบเนาะ 10 ชุด 10 คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ เมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับ โดยจะใช้ผลลัพธ์ในตารางเนาะเป็นตัวเทียบนะครับ ซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ ก็คือประมาณ 5 คู่นะครับ คู่แรกนะครับ ลุงตั่นมองไปที่แถวที่ 1 ที่ 2 นะครับ แถวที่ 1 ที่ 2 แล้วก็เป็นคู่ตรงกลางเยื้องมาขวาเนาะ ลักษณะนี้นะครับ ก็คือ 08 ต่อมาเป็นแถวที่ 1 ที่ 2 เหมือนกันนะครับ เป็นคู่ ขวาเยื้องมาตรงกลางนะครับ ลักษณะนี้เนาะก็คือ 17 แล้วก็มาที่แถวที่ 3 ที่ 4 นะครับ เป็นคู่ตรงกลางนะครับ ลักษณะนี้นะครับก็คือ 25 นะครับ ต่อมาเป็นแถวที่ 2 ที่ 3 นะครับ แถวที่ 2 ที่ 3 เป็นคู่ ตรงกลางเนาะเยื้องมา ซ้ายนะครับ ลักษณะนี้นะครับก็คือ 56 นะครับ อีกหนึ่งคู่เนาะเป็นแถวที่ 1 ที่ 2 นะครับเป็นคู่ ซ้ายเยื้องไปตรงกลางนะครับลักษณะนี้เนาะ ก็คือ 60 นะครับ ก็ได้มาครบทั้ง 5 คู่นะครับจาก 10 คู่นะครับตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ ก็คือตัวที่มามากกว่า 1 ครั้งเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มา 1 ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้น 3 ตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบชุด 2 ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็น หลักร้อยลุ้น 3 ตัวได้นะครับซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ หลักร้อยที่ลุงตั่นให้ไปก็ มา 1 ตัวเนาะแต่มา 2 หน่อยนะครับวันนี้ก็เช่นเดิมนะครับลุงตั่นให้ 4 เนาะ 4 กับ 6 นะครับเป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับแล้วกลุ่มตัวเลขที่ ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ กลุ่มตัวเลขที่ เหมือนกันไม่มีเนาะแต่ว่ามีตัวที่ ถือว่าใกล้เคียงกันเนาะ ก็คือแถวที่ 2 ที่ 3 นะครับผลลัพธ์ได้ 5 กับ 7 นะครับซึ่งก็เมื่อวาง ตัวเลขครบในตารางเนาะก็มีตัวที่ เหมือนกันเนาะหรือว่าสามารถที่จะจับคู่เบิ้ลประมาณ 1 คู่เนาะอันนี้ก็ แล้วแต่การเทียบสถิติออกมานะครับว่าจะตรงกับคู่ที่จะจับได้หรือไม่เนาะซึ่งหลังจากที่ มีการ เทียบสถิติเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปรากฏว่าไม่ตรงกับตำแหน่งที่เราต้องการจะ จับคู่เบิ้ลมาวางเนาะก็เลย ไม่เห็นลุงตั่นวางเบิ้ลไว้นะครับ ใน 10 คู่ที่วางไปเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่การเทียบสถิตินะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ